โอ้ว่างๆหาปีนเสาเล่นดีกว่านะ ไม่มีอะไรทำว่างงาน <laughs> พาทุกท่านปีนเสาเล่นดีกว่านะ สวัสดีครับ สวัสดีทางแฟนเพจเดือนและกัดจ้าครับ ก็มาอยู่ที่ บ้านของ เสี่ยปรีชาครับผมนะวันนี้มากับทีมงาน รถแห่แซมซาวบุรีรัมย์ครับผม มาที่นี่แล้วก็ รีวิว พาชม รถแห่กระบะสิบล้อของเสี่ยปรีชา อัปเดตกันหน่อยแล้วกันครับผมเนี่ย ใครที่สนใจนะครับรถแห่ก็ต้องรอหน่อยเด้อครับแต่ถ้าใครอยากได้เวทีไฟแสงสีนะครับตอนนี้ พร้อมทุกงานครับผม พร้อมออกทุกงานครับมีครบจบ ที่เดียวครับ รถแห่รอไปก่อนครับผม สนใจครับ เวทีไฟแสงสีไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็แล้วแต่นะครับอยากได้เวทีเครื่องเสียงนะครับผมติดต่อได้ที่ปรีชามิวสิกออนทัวร์ครับผมเบอร์โทรก็ตามนี้ แต่ก่อนของไม่ค่อยเยอะนะครับทุกวันนี้เยอะมากนะครับ นี่ครับเจ้าโฟวิวครับ โฟวิวตอนเดียวครับ ช่างทำคนเดียวด้วยนะครับทำที่อู่ที่เอ๊ะไม่ใช่ทำที่อู่ทำที่บ้านนี่แหละครับผมนะครับ ช่างคนเดียวด้วยครับ อันนี้ ต้องแต่งด้านหน้าหมวกด้านหน้าใหม่ครับ แกจะไม่มีแบบเป็นการเปิดหมวกได้นะครับผมนะแกจะทำแบบถาวรเลยนะครับ ดูความโค้งด้านหน้านะครับหัวความโค้งหัวเก๋งนะครับ แบบนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งครับนะมันดีตรงที่ว่า เสียงกลางมาอยู่ด้านหน้าได้นะครับเสียงกลางขยับมาชิดข้างหน้าได้เลยครับผม แล้วตู้เบสก็อยู่บนหัวเก๋งเลยนะครับ ก็ดีเลยนะพอดี ทำอยู่ที่บ้านเลยนะครับคันนี้นะครับ ช่างทำคนเดียวนะครับผม ฮะ ยัง น้ำบ่ น้ำไม่ต้อง ดูเหล็กข้างหน้าครับ โอ้โห อันนี้ซุ้มล้อครับ ซุ้มล้อ ประตูเปิดเข้านะครับ นี่เวทีสไลด์ครับ เวลาจอดเล่นก็คือจะใช้เวทีด้านนี้ครับ แล้วก็เปิด เปิดด้านบนนะครับ
ยาวโคตรจัดเลยนะ
ก็คือตรงนี้นี่ ในโซนของฝั่งนี้ครับ ก็จะเป็นของอ่าพื้นที่ของการจอดเล่นนะครับผม หมุนท้ายครับนี่ หมุนท้าย
สามเมตรสามเมตร
เอวบนล่างเลยนะครับ
สามเมตร
หมุนท้ายครับ ถ้าส่วนในส่วนของการแห่ครับ แห่ก็จะมาเปิด ด้านนี้นะครับ แห่ก็จะมาเปิดด้านนี้ครับผม แห่ก็จะเปิดนี้บนล่างครับ มีบันไดขึ้นครับ อืม ใหญ่มากเลยครับนั่นนี่ อันนี้ห้องเครื่องปั่นครับ power power ก็อยู่ตรงนู้นครับ ห้องเครื่องปั่น
กระบะสิบล้อครับ
สุดในรุ่นอ่ะ กระบะสิบล้อ
โอ้ตรงนี้ก็ทำเป็นห้องได้เลยนะนี่เป็นห้อง
แค่เห็นช่วงล่างก็หนาวแล้ว
ห้อง อันนี้เป็นถุงลมครับ ถุงลม ระบบถุงลม
นี่นี่ลุงอยากรู้ว่าจะ
พี่เขาทำต่อทำยังไงมาดูดิมาดูดิมาดูดิ
ซ่อนไหม เอาซ่อนไหมไหม
อ่า เนี่ยตามช่วงนี้เลยนะ เอามาตัดเลย
ไม่รู้จักตรงนี้เหรอแค่นี้เหรอแต่งไปเลย
ออกงานตอนไหน
ครับ
คิดว่าเสร็จ
วันนี้วันนี้บ่อย
เสร็จเสร็จออกงานได้ตอนไหน
เร็วๆก็น่าจะ ตอนไหน ก่อนเข้าพรรษา
ก่อนเข้าพรรษา
เอาให้ทันก่อนเข้าพรรษาครับ
เอาให้ทันก่อนเข้าพรรษานะ
แต่ถ้าเร่งจริงสงกรานต์มันก็แบบเรา
มันก็ได้
มันก็ได้อยู่แต่ว่าเรา
มันไม่สวย
ไม่สวยแล้วก็ไม่เอาด้วยก็เลยรับงานเวทีแทน
แสดงว่าก็คือไอ้คันนี้เอาให้มันสมบูรณ์สุดก่อนสุดๆก่อนให้มันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยค่อยรับงาน
ก็ไปเรื่อยๆ
ราคาเดิมไหม
ราคาเดิมมันก็เพิ่มมานิดนึง
เพิ่มมานิดนึง
มานิดเดียว
เพราะมัน
เพราะมันหนักเพิ่มขอค่าน้ำมัน
อ๋อ อ๋อรถมันหนักใช่ไหม
ครับผม
อ๋อรถมันหนักขึ้นครับผมแล้วมันมันใหญ่จริงนะพี่ใหญ่มากเลย ความยาวจากหน้าไปหลังกี่เมตร
ผมไม่เคยวัดเลย จากนี่ไป หกเมตรแล้วครับ
ประมาณหกเมตร
หกเมตรเจ็ดเมตรครับ
สูงอ่ะ
สูงสามเมตรแปดสิบแปดสิบห้า
สามเมตรแปดสิบห้า เตรียมตัวรอเลยครับผมน่าจะก่อนเข้าพรรษาแหละได้ออกงานครับ แบบอยากทำให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วค่อยไปออกงานครับ ตีโป่งด้วยไหม ตีโป่งได้ไหม ตีด้วย
แต่ว่ายังยังไม่มีลายเลย
ออกลายออกแบบลายเองอีก ธรรมดา อะไรข้างบนปูด้วยอะไรฮะ
เนี่ยแผ่นแผ่นนี้แหละครับ
แผ่นนี้เลยใช่ไหม โอเค เหมือนแผ่นข้างเลย
เหล็กซิงค์เหล็กซิงค์
เหล็กซิงค์นะ
หนึ่ง หนึ่งจุดสองมิล
พาทีมงานมารุนรุยเยอะครับ ใครอยากได้ใครอยากได้ทรัสก็ติดต่อลุงเจียงด้วยครับผม
ครับครับฝากด้วยครับรัดครับ
ทรัส
รัดอลูมิเนียมครับ
ทรัสอลูมิเนียมนะ
พร้อมอุปกรณ์
โน่น
หลาย ๆ อย่าง
โน่นของลุงเจียงซื้อมาแล้วกองไว้
กองนู่นครับ ผมมาจากผมหมดเลยครับ
อันนั้นก็รถเจ้าของรถแห่แซมซาวบุรีรัมย์ครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอารถมาเข้าอู่เนาะ
เอารถมาเข้าอู่ครับ
ผ่าตัดใหญ่
พบกันตู้หมุนเร็วๆนี้ครับ
ผ่าตัดใหญ่ครับ
โดยเสียปรีชาครับ ยอด
แกทำแต่รถเจ้าของรถเราแกยังไม่ทำให้หรอก
เอา รับงานไว้แล้วครับรับงานไว้แล้วด้วย
ดูว่าช่างมาทำคนเดียวเองนะนะ
ช่างคนเดียวครับแกจะทำสองคันอ่ะ
โอ้ โอ้เห็ดบาปช่างแท้พี่น้องครับ
ช่างคนเดียวทำรถสองคันคิดดู
เออเอา เดี๋ยวรถยังไม่มาครับผมเดี๋ยวรถมาเดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่งครับ
คุณพนุมาคุณดูบาเลยพี่